ช่วงที่แล้วที่พี่ต่อได้พาไปทำความรู้จักกับธงชาติกันไปแล้ว ช่วงนี้การปูจะขอพาคุณผู้ชมมารู้จักกับธงอีก2สถาบันค่ะ ก็คือธงประจำศาสนาพุทธสำหรับประเทศไทย เราก็จะคุ้นตากับธงธรรมจักร ซึ่งถือว่าเป็นธงสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธที่ใช้โดยทั่วไป คณะสงฆ์ไทยได้ประกาศใช้อย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช 2501 ค่ะ ธรรมจักรหรือกงล้อแห่งธรรม หรือวงล้อแห่งชีวิต เป็นสัญลักษณ์แทนการเวียนว่ายตายเกิด หรือวงเวียนแห่งการประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธเจ้าค่ะ แกนกลางแทนคำสอนซึ่งเป็นแก่นของการฝึกเพื่อนิพพาน ขอบที่เชื่อมซี่ล้อทั้ง 12 ซี่ของธรรมจักรนี้นะคะ แทนความสมาถะ มั่นคง ยึดทุกสิ่งเข้าด้วยกันค่ะ ได้เห็นถึงที่มาและความหมายที่แท้จริงของธงชาติหรือธงไตรรงค์และธงศาสนาพุทธประจำประเทศไทยกันแล้ว ตอนนี้นะคะก้ามปูก็จะขอพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกความรู้และความหมายของธงสถาบันพระมหากษัตริย์กันต่อค่ะ
ธงที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์อะค่ะ
ครับ
มีกี่ประเภทมีกี่แบบอะคะ
ธง แรกสุดตามกฎหมายที่มีอยู่ก็คือตามพระราชบัญญัติธง
ค่ะ
พระราชบัญญัติธงเนี่ยจริงๆเรื่องธงเนี่ยมีความเป็นมาของตัวแทนแล้วแสดงการสื่อสารกันด้วยพระมหากษัตริย์ประทับอยู่ที่ไหนหรืออยู่ที่ไหนเนี่ยก็แสดงด้วยธง
ค่ะ
ธงที่เริ่มเป็นปรากฏชัดเจนชัดใช้ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเรียกว่าธงมหาราช
ธงมหาราช
ใช่ครับ
ค่ะ
ธงมหาราชนี่ก็เป็นธง ใน ตัวแทนของพระมหากษัตริย์นะครับ
อืม นี่ก็คือหน้าตาของธงมหาราชนะคะซึ่งเป็นธงพระมหากษัตริย์
ครับครับ ใช่ครับธงหนึ่งแถบครับเรียกธงพระอิสริยยศของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เลย ธ งพระอิสริยยศซึ่งจะมีครุฑ
ครุฑเนี่ยเป็นตราประจำแผ่นดินก็คือตัวแทนพระมหากษัตริย์นี่คือการเสด็จอย่างเป็นทางการต้องมีการยิงสลุดถวายแต่ถ้าไปแบบไม่ต้องยิงสลุดจะเกิดอันนี้เกิดขึ้นครับเขาเรียกว่าธง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมหาราชน้อย
ต่อหางที่เป็นพื้นสีขาวพื้นธงสีขาวขึ้นมา
ครับ อันนี้เป็นทัศนญาณบอกทางธงว่าพระเจ้าอยู่หัวไปแบบ ไม่ต้องยิงสลุด นะนี่บอกไว้ในกฎหมายเช่นเดียวกัน
หรือไปแบบไม่เป็นทางการ
ครับ
นอกจากธงมหาราชแล้วก็ยังมีธงสำหรับองค์สมเด็จพระราชินี
นี่คือธงราชินีใหญ่เห็นไหมจากเมื่อกี้สี่เหลี่ยมกลายเป็นเพิ่มหางแซงแซวเข้าไป
อ๋อเป็นแฉก
หางแซงแซวเข้าไป
หางธงเป็นแฉก
อื่นๆเหมือนกันหมดครับ
ครุฑก็ยังเหมือนกันหมด
เหมือนกันครับ ใช่ครับ
ธงสำหรับองค์สมเด็จพระบรมราชชนนีที่เรียกว่าธงบรมราชวงศ์ ธงสำหรับองค์สมเด็จพระยุพราชเรียกชื่อว่าธงเยาวราช ธงสำหรับองค์พระวรชายาแห่งสมเด็จพระยุพราชเรียกว่าธงเยาวราชฝ่ายในธงสำหรับองค์พระราชโอรสสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอหรือสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอแห่งพระมหากษัตริย์ทุกรัชกาลเรียกว่าธงราชวงศ์ฝ่ายหน้าธงสำหรับองค์พระราชธิดาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอหรือสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอแห่งพระมหากษัตริย์ทุกรัชกาลเรียกว่าธงราชวงศ์ฝ่ายใน นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีธงสำหรับผู้แทนพระองค์อีกด้วยค่ะ
ธงมหาราชเนี่ยเริ่มมีจริงๆก่อนหน้านั้นแต่เริ่มชัดเจนมีพระราชบัญญัติธงออกมาชัดเจนที่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช 2453 ในนี้พูดถึงธงที่เป็นของพระมหากษัตริย์คือธงมหาราช
ค่ะ
เริ่มต้นให้รูปเลยให้เห็นรูปเลยนี่ครับครุฑ
ซึ่งหนังสือเล่มนี้นี่แบบคือเก่าแก่ยาวนานมาก แล้วก็ในนี้นะคะเขาก็จะมีเขียนการแบบกำหนดใช้ธง คือรูปแบบก็คือจะต้องแบบคงตามนี้ไว้นะ
ซึ่งธงพระอิสริยยศนี้นะคะ เป็นธงที่ใช้ในทางราชการเท่านั้นค่ะ ประชาชนทั่วไปไม่สามารถใช้ประดับ หรือนำมารับเสด็จตามขบวนเส้นทางที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินได้ค่ะ แต่ว่าก็ยังมีธงที่เราคุ้นตาและก็สามารถนำมาใช้ได้ ก็คือธงประจำพระองค์แบบนี้ค่ะ
ต่อมาธงเป็นประเภทที่2เป็นเขาเรียกว่าธงนะฮะสัญลักษณ์เขาเรียกธงประจำพระองค์
ธงประจำพระองค์
โดยนำพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
หรือพระนามาภิไธย
ค่ะ
ของพระราชวงศ์พระองค์นั้นๆสัญลักษณ์ประจำพระองค์คือพปลนั่นคือพระปรมาภิไธย
ค่ะ ประมาณ อืม
ของพระเจ้าอยู่หัวใช้กปล
ก็คือเป็นถ้าภาษาชาวบ้านของเราก็คือเป็นชื่อ
ที่ย่อของพระองค์ท่าน
เป็นพระนาม
ครับพปลอย่างนี้เป็นต้นด้วยเหตุผลว่าอันนี้คือไว้สำหรับถวายพระเกียรติตอนหมายรัชกาล6ที่เกิดจำได้นะครับที่เราเคยมีตำนานว่าเอาธงช้างไปรับเอาธงชาติไปรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงหลังๆมาเนี่ยก็มีการออกแบบ
ค่ะ
ของแต่ละพระองค์เกิดขึ้น
ซึ่งธงประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั้น หากจะให้อธิบายความหมายที่ซุกซ่อนอยู่ในผืนธง พื้นสีเหลืองอันเป็นสีประจำพระชนมวาร กลางธงมีตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์ เป็นตราพระปรมาภิไธยย่อพปร ภายใต้อุณาโลมและพระมหาพิชัยมงกุฎเปล่งรัศมี โดยรูปอักษรพเป็นสีเหลืองเข้ม หมายถึงสีประจำวันเสด็จพระราชสมภพ ปสีน้ำเงินเข้ม หมายถึงสีพระมหากษัตริย์ และรอสีขาว หมายถึงสีประจำพระชนมวารค่ะ ซึ่งในทุกผืนธงประจำพระองค์นะคะ ก็จะมีที่มาและความหมายที่ต่างกันออกไปค่ะ
วันประจำพระองค์ท่านวัน นะฮะสีเหลืองพระเจ้าอยู่หัวสีฟ้าสมเด็จพระนางเจ้าแล้วใช้สก
ค่ะ พระราชินี ค่ะ
ลำดับของพระมหามกุฏพระพิชัยมหามกุฏก็จะแตกต่างกัน
อ๋อก็จะเปลี่ยนไป
ถูกต้องครับขึ้นอยู่กับแต่ละพระองค์ตามลำดับที่ได้รับโปรดแล้วก็ที่ได้รับพระราชทานมาแต่ละพระองค์ซึ่งมีบรรดาศักดิ์ตามชั้นของท่านเองของแต่ละพระองค์ตอนนี้ก็เท่าที่ผมทราบติดตามก็ถึงพระองค์ที
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อเวลาพระองค์ท่านเสด็จเป็นองค์ประธานในงานใดๆสักงานหนึ่งสมมตินะครับก็เอาธงนี้มารับเสด็จพระองค์ท่านกลุ่มที่3 นะครับ
กลุ่มที่ 3อันนี้เราก็จะพบเห็นได้
วาระต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเช่นเดียวกันครับนะฮะยกตัวอย่างนี้ล่าสุดเลยเนี่ยของพระเจ้าอยู่หัวเราเพิ่ง70
บ่อยๆเหมือนกันนะคะ
ปีครองราชย์ก็จะการเกิดการออกแบบนะครับในปีมหามงคลนั้นๆและก็จะมีบอกว่านี่คืออะไรมีความหมายอะไรต่างๆด้วยสีตรงนี้เป็นยังไงต่างๆมีความหมายต่างๆบอกหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อะไร ค่ะ อย่างอันนี้ฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปี
ถูกต้องครับ ครับ
นี่ของพระราชินีก็มี
ครับสมเด็จพระนางเจ้าก็มีความหมายเช่นเดียวกันถ้ามี
มหามงคล
84 มีรูปแบบมีต่างๆต่างๆเนี่ยมีรูปต่างๆอธิบายความซึ่งผู้ออกแบบก็จะมีความหมายอธิบายความได้หมดว่าเป็น ความสำคัญในปีนั้นๆอย่างไร
ค่ะอย่างนี้ธงแบบนี้เราจะเห็นการประดับตามบ้านอาคารสถานที่ต่างๆเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติพระองค์ท่านเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับก็ปีมหามงคล ครับสำนักนายกจะออกมาเลยว่าอันนี้ให้ประดับเชิญชวนให้ประดับตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนสิ้นสุดเมื่อไหร่มีบอกชัดเจนครับ
อ๋อ มีบอกชัดเจนแล้วก็ซื้อมาประดับได้
ครับ ใช่ครับ
ส่วนการตัดเย็บธงนั้นนะคะ หากมีการออกแบบขึ้นมาใหม่ หรือต้องผลิตนั้น หน่วยงานที่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ผลิตธงที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย และมีวิธีการตัดเย็บแบบโบราณดั้งเดิม ได้มาตรฐาน และเป็นทางการมากที่สุดในประเทศไทย มีฝีมือช่างที่เป็นที่ยอมรับระดับประเทศ ก็คือกรมพลาธิการทหารเรือกองทัพเรือค่ะ พักสักครู่นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า เมื่อเราจะต้องประดับธงชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์นั้น จะต้องประดับและนำมาใช้อย่างไรให้ถูกต้องถูกวิธีติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
สมมุติว่าธงชาติอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
นะเรามี3ธงธงขวาก็ต้องเป็น
พระเจ้าอยู่หัว
ใช่